ในช่วงสุดท้ายของโต๊ะข่าวบันเทิง เปิดโต๊ะคุยวันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรามีเสื้อจากรายการคิดซ่ามาแจกด้วยนะคะสำหรับคำถามที่คุณผู้ชมฝากมาทาง Facebook Live นะคะ แล้วก็ข่าวดีจริง ๆ ค่ะสำหรับเด็กๆ น้องๆ หนูๆเนี่ยนะคะ ที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ความสามารถหลากหลายเลย การแสดงก็ได้เล่านิทานก็ได้นะคะ
อืม อ๋อค่ะ
เรียกว่าเป็นซุปตาฟันน้ำนมค่ะ เปิดรับออดิชั่นด้วยการส่งคลิปแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
Kidzaaa The Audition ซีซั่น2 ค่ะ
2 ค่ะ
วันนี้นะคะน้องๆจากซีซั่นที่แล้วพร้อมด้วยพี่จอนนี่ก็จะมาเชิญชวนรับสมัครกันค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปคุยแล้วก็ดูความสามารถของน้องๆกัน
อา
ไปชมกัน VTR ก่อนเลยค่ะ เกี่ยวกับซุปตาฟันน้ำนมของเราค่ะ
ค่ะ
Kidzaaa The Audition ครั้งแรกในวงการโทรทัศน์ กับรายการค้นหาเด็กอายุ 2-7 ปีที่มีความเป็นธรรมชาติ มีความสามารถสมวัยมาเป็นซุปตาฟันน้ำนม โดยมีทีมพี่เลี้ยงใจดีและทีมเพื่อนรุ่นจิ๋วมาเป็นผู้ช่วยในการแสดงของเด็กๆ ที่ขนกันมาทั้งร้องเต้นเล่นดนตรีและ acting เพื่อให้เข้าตาครูซ่า ครูใหญ่ที่รับหน้าที่เป็นผู้คัดเลือกเด็กๆ ผู้ผ่านเข้าสู่ Kidzaaa Academy เพื่อฝึกฝนและทำภารกิจต่างๆ จนมาถึงรอบสุดท้ายเมื่อเดือนพฤษภาคม ซุปตาฟันน้ำนมที่ชนะคะแนนโหวตคือน้องข้าวใหม่หนุ่มน้อยนักเปียโน
และผู้ที่ได้รับ โหวตสูงที่สุด ได้แก่ ข้าวใหม่ครับ
และโอกาสมาถึงแล้วกับรายการ Kidzaaa The Audition Season 2 เปิดรับเด็กๆ อายุ 2-7 ปีที่มีความสามารถในทุกๆ ด้าน ทั้งร้องเต้นเล่นดนตรีเล่นละคร รำ เล่านิทานกีฬาและอื่นๆ โดยจะมีการลงทะเบียนบนเว็บไซต์ www.kidzaaa.tv เพื่อได้หมายเลขที่สมัคร จากนั้นส่งคลิปความสามารถของน้องๆ ความยาวไม่เกิน 1 นาที ส่งได้คนละ 2 คลิปเท่านั้น พร้อมระบุชื่อนามสกุล อายุ หมายเลขที่สมัคร และเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครอง เพื่อติดต่อกลับ เลือกส่งได้ 2 วิธีคือ 1. อัปโหลดผ่าน YouTube 2. อัปโหลดผ่าน Facebook Page Kidzaaa ภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านเข้ารอบภายในเดือนสิงหาคม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.kidzaaa.tv และ www.facebook.com/kidzatv.
สวัสดีค่ะ หนูลูกอินค่ะ หนูลูกจันค่ะ เราสองคนมาจากรายการคิดซ่าค่ะ วันนี้เราเป็นตัวแทนของเพื่อนๆคิดซ่าซีซั่น1ค่ะ วันนี้เรามีโชว์สนุกๆมาฝากคุณผู้ชมรายการโต๊ะข่าวบันเทิงด้วยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปชมโชว์จากพี่ข้าวใหม่ซุปตาฟันน้ำนมคนแรกของเรา และโชว์จากน้องมิวสิกกันเลยค่ะ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันลันลา เล่นสวยเข้าตาสะจน จับใจ โว้โอ ฉันเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัว จะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ จำจะรำจำว้าวน้ำบัดนาว นั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วเนาะอยากขอเป็นเพื่อน ไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
งานที่นาติดจ็อบก็เลยสต็อปฟันที่บ้านนอกมา โดนยึดใบโฉนดที่นาเลยมุ่งหน้ามาเป็นลูกจ้างเศรษฐี งานที่ใส่ลำหาเพราะการศึกษาปริญญาไม่มี เป็นแดนเซอร์ในวงดนตรีก็โดนเหยียดสีหาว่าดูขัดตา ดำก็ไม่หนักหัวใครถึงบ้านนอกแล้วไงไม่เห็นต้องมาด่า ไม่สวยและไม่รวยเส้นสายจนก็เจ็บหัวใจไม่คอยใครแม่ตา ต่อให้มีตังค์ใช้ก็ยังติดดิน ไม่ใช่เรื่องนิดแล้วจะติดปีกบินชีว่าไม่ซื้อก็ต้องดิ้นรนสอบหาเงินได้พอวันไหนถึงจะหอมใจหวนขึ้นไปบ้านนา ควายเอ๋ยดีแล้วที่ไม่มา มันถูกอิจฉาเมื่อฉันมาลาฝัน
ตบมือ อ๋อมานี่ค่ะมานี่ลูกมานี่มานี่มานี่
อ้าว
ลูกอีลูกเจอมาทางนี้เลยค่ะ
มาทางนี้สิ
ร้องอ้าว
อ๋อเขามีปิดรายการให้ก่อนใช่ไหม
อ๋อ
เชิญเชิญปิดรายการปิดรายการก่อน
เหรอเหรอเหรอ จบโชว์จบโชว์
จบโชว์จบโชว์
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะ หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์จากพวกเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ แต่ที่พวกเรามากันวันนี้ นอกจากจะมีโชว์มาฝากแล้ว พวกเรายังอยากจะชวนเพื่อนๆ มาเป็นซุปตาร์ฟันน้ำนมของรายการ Kidzaaa The Audition Season 2 ด้วยค่ะ โดยจะรับสมัครเพื่อนๆตั้งแต่อายุ 2 ถึง 7 ปีค่ะ ซึ่งความพิเศษก็คือ เราจะรับทุกความสามารถเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้อง เล่น เต้น รำไทย เล่นนิทาน เล่นดนตรี ยิมนาสติก เทควันโด ชกมวย หรือแม้แต่ปั้นดินน้ำมันก็ได้นะค สามารถส่งคลิปวิดีโอมาสมัครได้ที่ www.kidzaatv หรือ Facebook Kidzaaa TV ค่ะ หมดเขตวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ พวกเรารอคุณอยู่ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อ่ะ พูดจบหมดแล้วรายการของเราก็
ใช่
<laughs> หมด
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว
พี่จันนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่ม
พี่โทนี่สวัสดี
ค่ะแล้วก็
สวัสดีครับพี่
ค่ะเด็กๆ
สวัสดีเด็กๆ
ฝนครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโอ้โห
ด้วยนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยเมื่อกี้โชว์นะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ลูกอินลูกจันทร์โหแม่นมากค่ะสคริปต์เป๊ะมากกว่าพี่ค่ะ
คนไหนลูกอินคนไหนลูกจันคะ
หนูลูกอินหนูลูกจัน
หนูลูกอิน
ต่างกันยังไงคะลูกอินกับลูกจันทร์
หนูอ้วนกว่า
หนูอ้วนกว่า
หนูผอม
อ้วนกว่าตรงไหนเนี่ยลูกฮะดูไม่เห็นอ้วนกว่าตรงไหนเลยดูเท่ากัน
ส่วนคนนี้ น้องมิวสิกเจ้าเก่าเจ้าเดิมในยิ้มหวานสิคะยิ้มหวานทางกล้อง
ครับ ยิ้มให้กล้องสิลูก
ยิ้ม
ยิ้ม
กับกล้องลูกยิ้มกับกล้องลูก
ยิ้มให้กล้องสิลูก
กล้องทางนี้
ยิ้ม
ยิ้มหวานยิ้ม
ยิ้มอุ้ย ปิดปาก
ไม่ยอมอ้าปาก
และแชมป์ซีซั่น1ของเรานะคะน้องข้าว
ค่ะ
เข้าใหม่ครับ
ใหม่พี่ข้าวใหม่นี
เออ่นะคะ
น้องเข้าใหม่
ค่ะคือเด็กๆหลังจากที่จบซีซั่นกันไปแล้วเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าก็ได้ไปทำกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ไปทำนู่นทำนี่กันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีเดี๋ยวจะมีเพลงมีงานให้น้องเข้าใหม่นะครับ
ค่ะ
ส่วนคู่นี้เขามีเล่นละครอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะมีละครต่ออีก
โอ
ส่วนคนนี้
้
อ๋อ
นี่ต้องเดี๋ยวต้องส่งไปเกาหลีก่อนครับ
โอ้โห
อ้าว
ไปยืดความสูงไปทุบหน้าทำจมูกทำหลายอย่างฮะ
โอ้ยนี่ก็น่ารักอยู่แล้วดู
ใช้เวลา อีกเยอะเลยครับ ต้องส่งไปทุบที่เกาหลีก่อน
ดูเขาซูบนะคะมิวสิกน้องมิวสิก
ดูผอมไปนะคะ
สู้ไปตรงไหนครับ
ผอมลงไหมคะ
ฮะ
ไม่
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 ไม่อะ
อ้วนขึ้นค่ะ
อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นด้วย
ค่ะวันนี้น้องๆเด็กๆเราจะเห็นว่ามาในชุดนักเรียนของโรงเรียนคิดซ่า
Academy ของคิดซ่าครับ
คิซ่าอะคาเดมี่
ก็ชุดนี้ตัดตั้งแต่ต้น
นะคะ
เก็บชุดนักเรียนเอาไว้ค่ะ
ปีนะครับตอนนี้ก็เริ่มฟิตเริ่มเติม เริ่มลอยเริ่มเติมเพราะตัวเขายืดกันเร็วมาก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
มาถึงซีซั่น2นะคะซีซั่นนี้จะมีอะไรแตกต่างเพิ่มเติมจากซีซั่นแรกบ้างคะ
ครับ ก็อย่างที่เห็นตัวอย่างในซีซั่นแรกนะครับว่าเข้ามาสุดท้ายแล้วใน12คนสุดท้ายเนี่ย
อืม ค่ะ
ทั้งหมดเลยจะมีเด่นๆอยู่3ด้าน
ค่ะ
คือร้องเต้นแล้วก็เล่นดนตรี
อ่า
อืม
แต่ปีนี้ เรากลับไปทวนนะครับแล้วก็ไปทบทวนการทำงานตั้งแต่ซีซั่น1ว่าตั้งแต่แรกเราอยากให้ซีซั่น2เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ไปพบว่าจริงๆแล้วเรามีเด็กที่มีความสามารถในด้านอื่นๆอีกเยอะมาก
ใช่พี่เข้าใหม่ไหม พี่ เข้าใหม่
อืม
อ๋อ
บอกพี่ลูกอินพี่จ้า
นะฮะเรากลับไปดูคลิปตอนที่ออดิชั่นเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยจะพยายามเน้นว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเราจะเน้นความสามารถไปที่ด้านอื่น
มิวสิก
อ๋
มากขึ้น
ค่ะ
อ
นะครับนอกจากร้องเต้นเล่นดนตรีแล้วเราจะเน้นด้านอื่นมากขึ้นซึ่งวันนี้เนี่ยน้องๆซีซั่นแรกเนี่ยได้ไปเดินสายนะครับ
ค่ะ
ไปคอนเสิร์ต4ภาคมาที่พิษณุโลกที่ขอนแก่นที่เชียงใหม่ที่สุราษฎร์แล้วก็ที่
พี่เข้าใหม่ พี่ลูกอินพี่สาว
โอ้เขามีทัวร์คอนเสิร์ตของ
กรุงเทพ
มิว
เขากันแล้วเนี่ย
ใช่ครับไปทัวร์คอนเสิร์ตกันมาแล้ว4ภาคแล้วก็มีการไปออดิชั่นใน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
รอบที่เราไปทัวร์ด้วยไปรับ
บอกเปิด
นี่
สมัคร
ละ
ภาพนี้นะคะ
นะครับ
ตุ๊ดที่สุดนะ
แล้วเราก็ได้เด็กที่มาสมัครที่มีความสามารถด้านอื่นที่แปลกๆแล้วก็น่าสนใจมากต้องบอกว่าเก่งด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมชอบมาก
ค่ะ
ส่วนตัวชอบ
ค่ะ
คือเขาปั้นดินน้ำมันโดยที่เขาไม่มอง
ถึง
โอ้
เหมือนกับเขาคุยกับพี่แหม่มอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็
ค่ะอ่ะ
พอคุยเสร็จปุ๊บเป็นตัวสวยเลยอย่างเงี้ยครับ
เหมือนไหมคะ
เหมือนมากครับแล้วก็ปั้นเก่งด้วย
โอ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากได้เด็กอย่างนี้เนี่ยซึ่งในแต่ละรอบเขาก็สามารถที่จะพัฒนาในด้านการปั้นได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ
้ โอ้คือเรียกว่าไม่จำกัดขอให้มีความสามารถเป็นความสามารถของเด็กๆเพราะเมื่อกี้ลูกอินลูกจันก็พูดเหมือนกัน
ถูกครับ หรือคิดว่า ถูกนี่ก็คุยเก่งพูดเก่งเป็นพิธีกรเก่ง
เออยิมนาสติกก็ได้ปั้นดินน้ำมันก็ได้
อะไรก็ได้ครับที่คิดว่าเขาอยากจะเอามาโชว์ในรายการเราได้แล้วเขาคิดว่าเขาทำได้ดี
อ่า
เพราะผมเชื่อว่ากิจกรรมของเด็กๆในเมืองกับเด็กต่างจังหวัด
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับวิถีชีวิตจะไม่เหมือนกันของเล่นจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความถนัดในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากเห็นความสามารถของเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ อ๋อ
แล้วอยู่ที่ว่าเขาเล่นอะไรแล้วเล่นเก่งมากยิงนกเก่ง
ก็ได้
โอ้
จับปลาเก่งอะไรได้หมดเลยผมมีความรู้สึก
เหรอคะ
อ๋อ
ว่าเด็กต่างๆเหล่านี้ก็คือความสามารถของเขาแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าขอให้อยู่ใน2 ถึง 7 ปีเท่านั้นเองแล้วกันนะครับ
ค่ะ 2 ขวบ
2 ขวบถึง7 ขวบ
ถึง 7 ขวบ
ถึง 7 ขวบโอ้โฮนี่2ขวบนี่เยอะไหมคะที่ส่งคลิปมาเนี่ย
ครับ เยอะครับ
เยอะเหรอคะ2 ขวบเนี่ย
เยอะ
ทำอะไรบ้าง
นะ
เยอะครับ
คะ2 ขวบ
ทำได้มั่งไม่ได้มั่งครับแต่อันนี้คือความน่ารัก
<chuckles>
ดูดนมเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ของเขา อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความน่ารักของเขาก็จะมี
ค่ะ
A B C D E F G ก็มี
อ๋อ
นะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เนี่ยลูกอีลูกจันเขาอายุเท่าไรคะตอนนี้
ปีนี้เท่าไหร่ลูก
อายุเท่าไรลูก
8 ขวบ
8 ละ
8แล้วแล้วตอนที่เข้ามา
เขาเข้ามาแบบเส้นยาแดงผ่า8 เลยฮะ7จะ7
อ๋อ ค่ะแล้วมิวสิกตอนนั้นเข้ามากี่
เธอล่ะ ตอนนี้กี่ขวบลูก
มิวสิก
5 ขวบ
5 ขวบแล้ว
5 ขวบอ๋อตอนเข้ามาก็ประมาณ
5 ขวบ
ประมาณก็เกือบ
สัก
และกินนม
3 ขวบ
3 อืม
กี่ขวดคะ
อา <laughs> เข้าใหม่เหรอลูกตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
ตอนนี้8 ขวบแล้ว
8 ขวบเหมือนลูกอินลูกจันทร์
8 ขวบแล้วอ๋อค่ะค่ะก็คือว่า
มิว
รับสมัครเนี่ยนะคะก็คือ
มิวสิ
ณวันรับสมัครต้องไม่เกิน7 ขวบ
ไม่เกิน7 ขวบ
ค่ะ
ครับ
นินจาตัด
ก็คือยังอยู่ในคุณสมบัติเดิมคือ 2ถึง 7ขวบ
นินจาตด
ใช่ครับ
หญิงชายได้หมด
นินจา
ได้หมด
การแสดงหลากหลายมากขึ้น
คือผมอยากให้หลากหลายนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าแบบจะมาสู้
อืม
คนร้องเพลงหรือคนเต้นรำหรืออะไรไม่ได้เ
อ๋อ
ค่ะ
พราะเราจะมีเกณฑ์ในการคัดเลือก
ค่ะ
ค่ะ
แบบใหม่ในปีนี้ซึ่งจะมีชุดนี้นะครับไปเป็นพี่เลี้ยงด้วยในรายการ
โอ้โห
โอ้โฮเป็นพี่เลี้ยงรุ่นพี่แล้ว
เป็นพี่เลี้ยงรุ่นพี่แล้ว
ค่ะ
นี่
นี่ถอดเสื้อโชว์เลย
นี่ร้องเพลงเต้น
<chuckles>
ไวไว
ค่ะ
ค่ะ
ไวไวไว
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเปิดรับสมัครคลิป
ครับ เริ่มเปิดรับสมัครแล้วครับทาง
แค่ไหน
ค่ะ
Facebook กับทางโซเชียลนะครับที่
ต้องไป
ค่ะ
บอก
อืม
นะครับถึง
ค่ะ
ไม่มีคำว่าสู้
31 กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะคลิปเนี่ย
ค่ะ
แต่ใจ
ส่งมาเนี่ยสั้นยาวยังไงคะ
แต่ใจ
ก็จริงๆแล้วก็ให้ดูรู้เรื่องนะครับว่าทำอะไรก็ใช้ได้แล้วล่ะครับก็น่าจะประมาณสักนาที2นาทีผมว่าก็
อ๋อ
ค่ะ
จะโอเคแล้วฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้เราจะใช้ไปออกในรายการด้วยนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นโชว์มาให้เต็มที่คือเนื่องจากว่าอย่างนี้เราเห็นว่าเด็กๆที่ส่งคลิปมาเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาส่งคลิปเราเขาเล่นอยู่ที่บ้านเล่นกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีอีกอารมณ์หนึ่งต่างจากเวลาเขามาอยู่ในฉากในรายการ
อ๋อใช่
เขาจะเต็มที่มากเลยครับแล้วบางที
ใช่
อ๋อ
เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างว่าเวลาเขามาอยู่ในรายการปุ๊บเขาบางทีสตันบางคนช็อก
อ่า
แล้ว
อ๋อ
ทำไม่ได้อย่างในคลิปหรือบางคนอาจจะทำได้ดีใช่
อยากเห็นความเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
มาที่คำถามใน Facebook กันสักหน่อยค่ะถามว่าจะได้เห็นน้องๆแสดงละครไหมคะสองคนนี้ใช่ไหมคะ
นี่ถ่ายอยู่นี่ครับลองถามว่าเรื่องเล่นละครนี่ครับเป็นไงบ้างลูก
เล่นละครเรื่องอะไรกันคะเด็ก
รักหลงลงค่ะ
ๆโอ
เออผู้จัดของใครคะ
้
ป้านก
รู้ไหม
<laughs>
ค่ะ
พี่นก
ของพี่นกอะไรคะ
พี่นกอะไรคะ
เจเลีย
พี่นกจริยา
พี่นกจริยาเป็นอะไรกับพี่จอนนี่คะ
ผิดตรงเนี้ยครับเรียกพี่นกแต่เรียกลุงจอนนี่ใช้ไม่ได้เลย
อ่ะแล้วพี่นกจริยา
ป้านก
ป้านกออกป้านกดูอยู่
ป้านกเลยเหรอ เรียกพี่นกดีแล้วแต่ต้องเรียกพี่จอนนี่ด้วย
<laughs> แล้วเล่นเป็นใครคะ
เล่นเป็นกุ๊กกะกีค่ะเป็นคู่แฝดเป็นหลานนางเอกค่ะ
โอ้โหนี่
โอ้ย
เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะมากเลยนะเออค่ะ
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ใน www.kidza.tv
ถ่ายรูปให้หน่อย
ใช่ครับ
นะอาจจะต้องมีการลงทะเบียนกันก่อนแล้วก็ก่อนที่จะส่งคลิปใช่ไหมคะจะได้
ฮะ
อืม
ทราบว่าเป็นคลิปของหมายเลขที่เท่าไหร่
จะได้ติดต่อยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วรูปแบบว่ายังไงคะคือพอเราได้คลิปมาหมดครบหมดแล้วเนี่ยเราก็มีการคัดเลือก
เราจะคัดเลือกอยู่สักประมาณ
ให้เหลือเท่าไหร่คะ
60 ถึง 100 หนึ่ง
อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็จะเชิญมาออดิชั่นกันสดๆ
อื
ต่อหน้ากรรมการแล้วครับเราจะคัดเลือกจากคลิปก่อน
ม ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
ตอนนี้มีส่งมาเยอะหรือยังคะ
ได้ข่าวว่าจะร่วมพันแล้วมันเยอะมากแล้วมั้งฮะ
โอ้โห
ครับ
แล้วใครเป็นคนดูคะพี่จอนนี่คนเดียวเหรอคะ
เปล่าครับแล้วก็มีผมนะครับมีโปรดิวเซอร์ของเราพี่จอยปริมาดานะครับแล้วก็ป้ากบเนี่ยครับ
อา ค่ะ อ๋อประกบด้วย
ป้ากบป้านก
พี่ก บ
พี่กบโอ้
ตัวพี่กบ
อ๋อพี่
นี่ต้องเรียก
พี่กบ
กบนี่นะ
พี่กบโอเคค่ะ
เก่งมาก
อ๋อ
ส่งคลิปกันมาได้จนถึงวันที่
ค่ะ
31 กรกฎาคมนี้นะคะรายละเอียดก็ข้างล่างที่ขึ้นอยู่แล้วนี้นะคะ
31นี้ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะอา เอา
ค่ะ
ส่งคลิปมา
ล่ะค่ะ
หมดเวลาแล้ว
ที่
ใช่
หมดเวลา
นะคะ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ส่งคลิปมาที่เฟซบุ๊กคิดซ่า
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ทีวี
ขอบพระคุณครับพี่
ขอบคุณพี่จอน
ค่ะ
แหม่มครับขอบพระคุณพี่ฝนครับ
นี่ขอบคุณเด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะลูกๆค่ะ
ค่ะค่ะ